สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังคะ มาทานข้าวกับมาดามค่ะ วันนี้มาดามจะกินน้ำพริกโชว์นะคะ เป็นน้ำพริกตาแดง แล้วก็มีน้ำพริกอ่าแจ่วบองแมงดาด้วยนะคะ วันนี้คลุกข้าวสวยร้อนๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น่ากินไหมแจ่วบองแมงดาคลุกข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยนะคะ อืมอร่อยมากเลย ตรงนี้นะคะ น้ำพริกมาดามแซ่บเวอร์ค่ะ อร่อยที่สุดในโลกเลย สนใจ สั่งมาดามรสมาได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีแจ่วบองแมงดาคลุกข้าวสวยร้อนๆ มีหมูแดงแดดเดียวด้วยนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆค่ะ สนใจสั่งมาได้นะคะ เดี๋ยวจะมีกุนเชียงด้วยพร้อมทานด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดามจะทำให้พร้อมทาน ไส้อั่วพร้อมทานนะคะ แล้วก็หมูแดงแดดเดียวพร้อมทาน เพื่อนๆรอกันหน่อยนะคะ แต่วันนี้เพื่อนๆสามารถสั่งน้ำพริกมาก่อนได้นะคะ ตาแดงตาแดงแมงดาแจ่วบองแจ่วบองแมงดานะคะ แซ่บเวอร์จริงๆค่ะ